และวันนี้ผมได้จัดการแข่งขันของ Skibidi Toilet และ Camera Man ได้ทำการต่อสู้กัน และในแต่ละคู่ก็มีพลังและ ability แตกต่างกันไป ก่อนเริ่มคลิปผมขอคนละไลค์ได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมกดแล้วไปไปเริ่มคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่า ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม วี ไอ พี Server Rate ห้า ขั้นต่ำเพียง ยี่สิบ บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate ห้า ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank วี ไอ พี จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับกราบสวัสดีด้วยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Garry's Mod และ LAZLO นะครับนะ ซึ่งนี่ก็เป็นอาจจะเป็นคลิปแรกนะที่ผมเล่นเกม Garry's Mod ลงช่องนะครับ คือมันมีนานนั่นแหละผมเคยลงนานแล้วแต่ตอนนั้นแบบยอด sub ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ <laughs> เออเอาว่าตอนนี้ผมแบบมี mod มาเต็มเลย รวมถึง mod ที่มีเอ่อ Skibidi Toilet แล้วก็คาเมลง Cameraman เออ เรามีอาวุธเอาไว้ต่อกรกับไอ้พวกเอ่อ Skibidi Toilet มั้งไหมเราไม่น่ามีหรอกมั้งเออเสกก่อนเลยว่าผมมีจริงนะไม่ได้ขี้โม้ไอ้น้องนี่ มันทำไม เอ้ยหยุดยิงนิ่งดิฮัลโหลนี่นะท่านผู้ชม เอ้ายิงมันได้นี่ เอ้า เอาตายด้วยด้วยเหรอแต่ก่อนผม อ๋อมันก็มีเลือดของมันอยู่นี่หว่ามี ที วี Man ด้วยเหรออันนี้ปิด ignore player ไว้นะครับไม่งั้นมันจะฆ่าผมนะ เห็นไหมแค่นี้มันก็ปล่อยลำแสงใส่ผมแล้วอะยิ้มโอ้ยเอ้ยลำแสงฆ่าไม่ได้มันเดินมาเตะเฉยเป็นพวกเดียวกันแท้ๆเว้ยดูดิท่านผู้ชมดู คือผมไม่รู้นะว่าเขาตั้ง mod มายังไงให้ไล่กระทืบผู้เล่นเนี่ยแต่วันนี้เรามีหลายอย่างมาเล่นเลยนะรวมกระทั่งเอ่ออะไรนะ Skibidi Toilet G-Man เอ็ม เค สอง ที่อัปเกรดมาโคตรเท่ Ignore Player กัน โอ้ โอ้ยโคตรใหญ่ ยังไม่มีใครจัดการไอ้หมอนี่ได้เลยนะปัจจุบันแต่ในอนาคตไม่แน่นะครับนะอืมเหมือนจะเป็นบอสหลักด้วยมั้งดูจากทรงพระรัตนตรัยแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นไหมว่าถ้าผมปล่อยให้มันขยับได้นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้มันยัง ignore player อยู่นะท่านผู้ชม เออตายยังไม่ได้ทันขยับเลยพี่ เกิดมาอืมตาย มัน โอ พี เกินนะจริงๆนะอะไรเนี่ย Silent Man Mega Boss โอ้โหเป็นรูปร่างไงนะพวกนะ ฮะ มีด้วยเหรอในซีรีส์มันมีตัวนี้ด้วยเหรอ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนมานะ อุ๊ย อ๋อรถ ยะ อ๋อ แล้วถ้าถามว่าเฮ้ยพี่มันขับยังไงได้เดี๋ยวขับให้ดู นี่เนี่ยเห็นไหม ขับเป็นรถได้เลยเว้ย ยิง นี่ ยิง นี่คือเนี่ยผมมี ในสมองเนี่ยผมคิดวิธีทดลองหลายๆอย่างเลย Skibidi Toilet นี่มีหลายเวอร์ชันมากเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้เวอร์ชันที่ผมโหลดมาเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันของต้นฉบับเลยหรือเปล่านะครับคือมีดีเจเออมีไอ้นี่ด้วยครึ่งลูกครึ่ง toilet ใช่เปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วนะแล้วก็ไอ้อะไรนะปรสิต toilet เด้ออันนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนในเรื่องเลยนะสามารถบังคับด้วยด้วยไอ้พวกเนี้ยเออ ผมลองเสก Skibidi ไม่ไม่ อ่านี่ แล้วก็ขี่ แล้วก็จัดการ ไม่ตายเออสอง สาม สี่ ห้า หกเฮ้ย เจ็ดเฮ้ย แปด มันจะถึกเกินไปแล้วไม่ใช่แล้วว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองให้มันตีกันเองดีกว่า <laughs> มันตีกันเองได้นะท่านผู้ชม อืมอืมอืมเอาดีเอาดี เอายังไงจังหวะนี้ อืมขับรถดิฟไปดิฟมาเอ้า เอามันก็ฆ่าได้ดิไอตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนของจริงเลยทีเดียวนะฮะ อืมขยับไปขยับมามีลิ้นด้วย ค่อนข้างที่จะสยองนะฮะอืมเอ้ยผมสามารถอันนี้ได้ด้วยท่านผู้ชมนี่ครับนี่ แล้วก็วิ่ง โดดสูงมากโคตรบ้าเลยโดดโคตรสูงเลย มีโจมตีมี skill โจมตีด้วยนะท่านผู้ชมดูดิ เอออืมจิ้มจิ้มแล้วคลิกขวาเนี่ยมันจะแบบปั๊บเออมันจะไปบังคับเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองเสก Cameraman มาตัวหนึ่งอันนี้นี่ลอง อ่านี่ไงท่านผู้ชมเห็นไหม นี่คือเรียบร้อยละอืม เราทำการสิงเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้มันอันนี้ดูนะท่านผู้ชมคือถ้าผมปล่อยให้มันตีกันเนี่ยยังไงไอ้หมอนี่ต้องชนะแน่นอนแต่ว่า เราจะลองปล่อยให้ตัวนี้ดูนะว่ามันจะสู้กันหรือเปล่านะฮะที่จริงมันเป็นพวกเดียวกันมันไม่สู้กันหรอก อ้าวเรียบร้อยโทษทีว่ะลืมไปมันมีปืนลำแสงยิงไอ้นี่ทีเดียวมันก็กลับเป็นปกติแล้วนี่หว่า Speaker หรือ Cameraman ที่โดนไอ้ปรสิตสิงอยู่อ่ะโดนยิงลำแสงทีเดียวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วผมเสกมาเป็นกองทัพได้ไงท่านผู้ชมเออแต่ยังยังยังไม่ถึงตอนนั้นมันมีรถด้วยเหรอวะเอามาขี่มา <laughs> โอ้ยโอ้ยบ้ามากอุ้ยมันมีตบมีโจมตีด้วยเหรอ อืมกระแทกอะเนาะอืมกระแทกอืมกระแทกเฮ้ยมีท่าโจมตีด้วยเหรอทำไปเล่นไป อืม <laughs> มันเลยอย่างนี้ เชิบเซิร์ฟเซิร์ฟดูไหมระหว่าง Speaker Man อ่า Speaker Man โหตัวยังใหญ่เลย กับนี่ Skibidi ลูกครึ่ง ความสูงเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันเลยนะท่านผู้ชมแต่ผมไม่รู้ว่าด้านพลังคนไหนมันจะสูสีกว่านะอ่ะเอาเป็นว่าสู้กันเลยเพ่ ปั๊บ โอ้ยโดดใส่โอ้ดีดีอืมอืม ได้ไงสปี Speaker Man ชนะ what อันนี้กากเวอร์อืมผมประเมินพลังของ Speaker Man ต่ำไปนึกว่าไอ้หมอนี่จะชนะนะไอ้นี่เหรอ ไอ้นี่มันอยู่ใน อี พี ไหนอะผมไม่ได้ตามดูฮะ อุ้ยแสดงว่ามันต้องโหดแน่ๆเลยวะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเราลองเสกตัวที่แบบ sniper ตัวนี้มันมันยิงได้ด้วยนะท่านผู้ชมเออถ้าไปเล่นไปเดี๋ยวผมลองให้มันยิงผม ดูดิมันยิงได้ด้วยอ่ะ มันยิงไม่โดนมันก็จะเข้ามาหาเราเรื่อยๆนะฮะโอ้ย rocket เด้อ โอ้ยตัวโคตรใหญ่เลย โอ้ย เอามาสู้กับอะไรดีวะท่านผู้ชมเออท่านผู้ชมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเผื่อ อี พี หน้ามันแบบเออคนดูเยอะผมก็ได้กลับมาทำนะก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับว่าจะเอาตัวนี้เนี่ยเออ Speaker Spider เนี่ยไปสู้กับ Skibidi Toilet ตัวไหนนะก็บอกผมได้นะผมจะได้ทดลองให้แต่อย่างแรกเลยใน อี พี นี้เนี่ยผมจะเอาตัวนี้เนี่ยสู้กับ ที วี Man ไหม ที วี Man มันโกงไปวะในในเรื่องใช่ไหมถ้าไม่มีเลนตัวนี้อ่ะถ้าตัวนี้ โอ้ยตัวนี้อย่างตึงเลยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาตัวที่มันสูสีนี่ไงท่านผู้ชมคิดว่ามันสูสีไหม Cameraman Mega Boss เตรียมพร้อมสาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ Cameraman Mega Boss นี่โจมตีหรือว่ามันไอ้ตัวนั้นมันสละชีพอะท่านผู้ชมให้โอกาสอีกรอบหนึ่ง ถ้าถ้ามันตายก็ผลเป็นเอกฉันท์นะครับ Mega Boss โหดชิปปิง ท่านผู้ชมเห็นลำแสงที่มันออกมาจากตรงหน้าอกได้ไหมถ้าปรสิตมันไป เอาเลยเกาะเกาะ ไม่เกาะแล้วเพื่อน ในต้องสิงได้สิทำแบบในเรื่องไหมที่แบบเอ่อไออันเนี้ยท่านผู้ชม Speaker Man Speaker Man Mega Boss เนี่ยท่านผู้ชมเออตัวนี้ก็ตึงอยู่นะเนี่ยปั๊บแล้วก็อยู่บนตึกสูงๆนะท่านผู้ชมแล้วก็เสกไอตัวนี้มาผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนในในเรื่องบ่นะ อ่ะครับตรงนี้ต้องกระโดดขึ้นตรงนี้ก่อน ย่อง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 อย่าให้มันรู้ตัว ย่อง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  จังหวะนี้แหละ เกาะเลยเกาะเลยพี่ <laughs> มันมันเกาะไม่โดนวะหรือยังไงเนี่ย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 ผมเห็น hitbox อยู่นี่ตัวนี้อ้าวเกาะได้ไอพี่เฮ้ยสิงได้ด้วยอืม กระทืบต่อยต่อยกระโดดโคตรสูงเลยโอ้ผมเห็นเมือง big city ใหญ่มาก ไม่เป็นไรวิ่งคลิกขวาไปยิง อืมอืมอืม คลิกธรรมดาเป็นต่อยตีนะฮะอืมอืมอืม ผมกดออกมันก็สิงอยู่ที่เดิมนะฮะ ถ้าให้ผมเดาอะถ้าผมเสกตัวที่ไม่ใช่เป็นลำแสงมานะท่านผู้ชมลองเสกเอ่อ Speaker Man มันจะยิงผมว่ายิงทีเดียวยังไงก็ตายว่ะ อ่ะลองดูนะปุ๊บ เอากระโดดไปไหนโอ้ เอ้ายิงพวกเดียวตายกันเลยเอ้าไม่ใช่พวกเดียวกันทำไมยิงตัวเนี้ย โน ปรสิตของฉัน เหี่ยวเลย ปรสิตเหี่ยวเลย โอ้โน คือทำยังไงให้มันเป็นพวกเดียวกับ Skibidi Toilet วะหรือผมอยู่คนละพวกกันเนี่ย Speaker Man Mega Boss ปะทะกับ อืมคิดซิคิดซิอืม เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ Skibidi Toilet ตัวไหนวะ God ไหม อ่า ลองดูลองดู คนไหนจะชนะนะฮะ คือผมไม่รู้หรอกนะครับว่าไอ้สเกลตัวไหนพลังมันจะเยอะกว่านะฮะท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาบอกสเกลพลังผมได้นะ เออผมก็ไม่รู้จริงๆแหละ อ่ะสู้กันเลยพี่ เฮ้ยไรอะ อ้าว โอ้โห เกมพลิกไว้พี่ ท่าเวอร์ซะเปล่า อะไรครับเนี่ย อืมก๊อตเละไปเป็นท่าเลยวะแต่ก๊อตมันก็โหดอยู่นะ แต่เราลองเอาก๊อตไปสู้กับ Camera Mega Boss ไหม เดี๋ยวผมลองดูนะ Camera Mega Boss อ่ะ นี่ นี่เลย ผมว่าน่าจะสูสีกันนะฮะ let's go ว่าไล่มนไล่มนไอ้น้อง พลังโต้โอ้โหหยุดเวลาเลยด้วย ไอ้น้องพลังโต้ อย่าแพ้ โอ้ พลังโตดแพ้ ลองเอาตัวชิวๆมาท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยเออนี่เออนี่นี่ตัวชิวๆนะฮะ สู้กับก๊อตมั่งลองลดพลังให้ก๊อตนะเออก๊อตมาสู้กับตัวชิวๆนะฮะ มาก๊อตเราจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายถ้านายไม่ไหวเราจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นแล้วไป let's go ยังหยุดเวลาได้เหมือนเดิมนะฮะ อืมตดตดตด อืมกระแทกลงมา โอเคโอเคตอนนี้ผมรู้พลังของก๊อตแล้วว่าตัวไหนควรสู้กับตัวไหนไม่ควรสู้นะ ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ The Scientist อืม นายมาแก้ตัวไอ้ดิสปีกเกอร์แมนนายจะสู้กับไอ้หมอนี่ได้หรือเปล่าเนี่ยผมว่าไม่ได้ว่ะ เฮ้ย โอ้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้สึกว่าตอนตีไอ้ Skibidi นักวิทยาศาสตร์ตีเนี่ยมันจะ stun ด้วยแถมเสก เฮ้ยมันเสกลูกน้องมาด้วยด้วยเออ เฮ้ยบ้าอย่างนี้ก็ขี้โกงเลยลูกน้องมันมันยึดร่างได้นะครับนะโอ้ขี้โกงเป็นบ้าเลยเอาอุ้ยเก็บไม่ได้ด้วยนะท่านผู้ชมผมเก็บไม่ได้ด้วยเพราะมันเสกมานะเดี๋ยวเดี๋ยว เออฉันต้องการอาวุธมีไหมมีน่าจะอันนี้นะ ฉันไม่ต้องการให้พวกนายอยู่แถวนี้นะเพราะฉะนั้นไปที่อื่นซะสู้กับ อืมอุ้ยปืน double คู่เลยโคตรเท่ ท่าต่อสู้เป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเทดูหน่อย อุ้ยกดคลิกขวามันยิงให้อัตโนมัติเลยท่านผู้ชม แบบมันยิงให้เองอะผมยิงไปทางอื่นมันก็ล็อกไปทางอื่นอะ โอเค ใช้ท่าต่อสู้ได้ปกติคลิกขวาเป็นยิงปืน อุ้ย ยิงไม่กี่ทีก็ตายแถมยิงโคตรเร็วโคตรรัว Skibidi นักวิทยาศาสตร์กับ Camera Man พร้อมกับปืน เลเซอร์คู่ไอพี่มาพร้อม let's go เฮ้ย ได้ไงครับเนี่ยพี่พี่ไม่ทิ้งระยะแล้วก็ไล่ยิงมันนะ ทำไมพี่ต้องเข้าไปแลกตัวด้วยไม่เข้าใจ และพวกนี้ก็ God Finger โอเคตัวนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้ท่านผู้ชมขับมันดูสิ โอ้ คลิกขวาผมไม่รู้มันทำอะไรได้แต่ว่าตอนคลิก ตอนคลิกธรรมดามันโหดมากเลยท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ย ตอนเดินปกติมันไม่มี nitro boost ไงท่านผู้ชมพอกด shift ปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆ boost ไปเรื่อยๆเว้ยแล้วก็ค่อยๆเร็วไปเรื่อยๆเว้ยท่านผู้ชม เฮ้ย ไอพีโคตรโหดนี่กดคลิกธรรมดาก็เป็นพุ่งด้วย โอ้ย ธรรมดาที่ไหนปรับให้มันโหดเลยนะท่านผู้ชมดูดิมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนี่ยพลังลองให้สู้กับเมกะบอสดูนะครับผมว่า ท่านผู้ชมเชียร์ตัวไหนผมผมเชียร์ Skibidi Toilet Gish นะฮะอ่ะ let's go ใครเชียร์เมกะบอสมั้งครับเนี่ย หวังว่าจะสมน้ำสมเนื้อกันนะฮะ let's go เอาวะเอาวะ เฮ้ยนี่ไง ชนะละหนึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ธรรมดาทำเป็นฟรีเอาไอ้พี่ เดี๋ยวเราลองใหม่ก็แล้วกัน ผมไม่เชื่อพลังนะ ว่ามันจะชนะได้จริงหรือเปล่า โอเคเอาละเริ่ม ออกไปสู้กันในตึกแล้วเอายังไงจังหวะนี้วนรอบๆ ปล่อยพลัง G-Man ตัวเล็กมากแต่อันนี้มันมี G-Man ตัวใหญ่ไง เราลองเอามาแก้มือเลยไหมท่านผู้ชมว่าไอ้ G-Man ตัวเนี้ยมันจะสามารถชนะไอ้ตัวนี้ได้หรือเปล่าเออศึกล้างชะตาไอ้น้อง ไป let's go เอากระโดดยิงขึ้นมายังไงจังหวะนี้ทุบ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  Speaker Man Mega Boss ก็ยังชนะว่ะท่านผู้ชมถ้าไม่โดนปรสิตกินก่อนนะนะ ที วี แมนในทำไม่ได้อะ ตีได้โอเคต่อยได้โอเค อืมก็ยังก็ยังคงคอนเซปต์กระโดดสูงเหมือนเดิมนะพี่ ตัวนี้เราจะเป็นตัวสุดท้ายในการต่อสู้ในครั้งนี้นะครับเอาละเสก Skibidi Toilet ที่แบบสมน้ำสมเนื้อสามหัวไหมเออท่านผู้ชมสามหัวไหม อุ้ยตัวยังใหญ่เลยจะไหวไหมนะพี่ ระหว่าง ที วี แมนปะทะ Skibidi Toilet สามหัวนะฮะ ก็ไม่รู้นะไปรวมร่างแบบไหนถึงได้มาเป็นแบบนี้นะฮะ โอเค เอาละเริ่ม ปั๊บ ยังไง โอ้ยังปล่อยออร่ามาตลอด อ้าว ที วีแมนไม่ใช่ ที วีแมนนายต้องโหดกว่านี้ <laughs> อะไร ที วีแมนฉันให้โอกาสแก้ตัวว่านายจะชนะได้หรือเปล่า อ่ะ เฮ้ย ยังไง ยังไง เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย ที วีแมนมี buff เสริมด้วยว่ะแต่ ที วีแมนก็สามารถชนะได้ไปชิวๆนะฮะเดินชิวเลยนางไอ้คู่ไหมเอ้ยพอดีกว่าคลิปยาวแล้วคลิปยาวแล้วโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะฮะก็ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่านะที่ผมมาเล่นเกมที่แบบผมเห็นว่าไอ้กระแสของ Skibidi Toilet กับ Camera Man เนี่ยมันกำลังมานะก็เลยเล่นแล้วก็ลองเอามาสู้กันนะอย่างที่ท่านผู้ชมเคยเห็นคลิปฝรั่งผ่านๆมาเห็นไหมที่มันตั้งกองทัพนะฮะก็อยากทำแบบนั้นนะแต่คอมอาจจะไม่ไหวนะแล้วก็ระเบิดไปเลยนะฮะถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อยากให้ อี พี ต่อไปมาไวๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้ได้เยอะๆนะจ๊ะขอสัก หนึ่งพันไลค์ได้ไหมครับเออหนึ่งพันไลค์ได้ไหมเนี่ยเออโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับลาโล